Good morning. Happy birthday to you. Happy birthday.
Surprise! Surprise! I'm here. I'm here.
ฟาร์มกลางกรุงคลิปนี้มาซอยเป็ดน้อยเลี้ยงเป็ดน้อยนำกันค่ะเพียนๆมาซอยเหลือเพิ่นแม่เพิ่นถิ่มไป3 มื้อแล้ว
ไปยกออก
What?
น่ะอีกอย่าเพิ่งวางนะน่ะมันจะโดน
What?
นี่นี่นี่อยู่นี่
I'm here. I'm here.
นี่ไง โอ้ยแม่มองไม่เห็น นี่แม่ก็ อีฟอีฟอีฟอยู่ มีอีกไหม มองไม่เห็น มีไข่ที่มันอันนี้ออกก็ขนออก เราต้องเอาไข่ออกไปฟักไว้เนี่ย นี่ ฟักเสร็จแล้ว ต้องเอาวางคืนไหม
ฮะ
ต้องเอาวางกลับคืนหรือเราจะเอาไข่ออก
ไม่รู้ทีหลัง จะรีบทำอะไร
Good morning. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. สองตัวนั่น เพิ่งได้ออกมา ได้ชั่วโมงหนึ่งนะ อันนี้ได้หนึ่งคืนแล้ว หนึ่งคืนแล้ว นี่ก็ อันนั้นซ่องเบิ่งแล้วนะหาหน่วยเหมือนกับสิเป็นไข่ด้านอันนี้เป็นโตอยู่ มาดามก็ใส่ หลอดไฟไว้ ใส่หลอดไฟไว้เอาน้ำใส่ให้เรา เนี่ยก็น้ำกิน น้ำไปให้เรากินน้ำ มาลี แม่ของเป็ดน้อย ไปเลี้ยงไก่เสย แต่ว่าเลี้ยงลูกเจ้าของ เลี้ยงไก่เสย ทั้งคน เนี่ยเลี้ยงไก่เป็ดเจ้าของอั่นออกลูกแล้วบ่เลี้ยงมาเลี้ยงไก่มาเลี้ยงเอ้ามาเลี้ยงไก่อันนั้นหลับในมือแล้วนะอยู่ในมือลีน่าหลับแล้วน่ะหลับเฉยเลยเจอสวย
อุ้ยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยปีเตอร์ปีเตอร์อย่านะมันวิ่งมาเลย
แล้วต้นตัวนั่น
Wanna be a good girl, gotta try to find all the different things you can see in the slime. You need concentration and practice. Practice makes perfect every day. If you're gonna have sisters and some babies, you gotta try to have some confidence. 'Cause when you get a baby, that's the only thing you get. One.
มันกินอะไรอ่ะ อะไร
ไปกินแต่ตุ่มหูเขานั่นล่ะ
เฮ้ยมีอาหารไหม ให้เขาอาหาร อันนี้ไม่ใช่เป็นอาหาร I'm here. I'm here.
ปล่อยมัน มันขึ้นได้ มันออกได้ มันออกได้ กินต่างหู เอ้า อันนี้ก็สิกิน เอ้า กุ้มกินกันใหญ่ละพุ่น เอ้า กินต่างหู กินต่างหูลีน่า เอ้า เอา เอา หุมไปกินใหญ่ละพุ่น
อะไรอยู่ที่นั่น ไม่รู้อะไรอยู่ที่นั่น อะไรอยู่ที่นั่น
กินหัวหยิกมันละบาดนี้ เอ้า หลังจากที่ไข่มันด้านเนาะ บ่ฟัก ผ่านมา 5 มื้อแล้ว มาดามก็เอาไข่ไปต้ม ก็ได้จักโตนี่ หกโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ มาดามก็เอารำให้ลาวกิน เอาฮำอ่อนน่ะค่ะ ฮำละเอียด มาผสมน้ำอุจุ แล้วก็ให้น้ำลาวกิน ลาวก็กินอยู่ในนี่เนาะ ก็มีหลอดไฟอุ่นๆ นะคะ นี่คืออันกกแทนแม่เพิ่นเนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ